สวัสดีค่ะ ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 28 กันยายน 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ วันนี้เริ่มนะคะจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ The Hierophant นะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์นะคะ มักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ ไปวัดไปทำบุญไปสวดมนต์นะคะ หรืออยู่ในช่วงของเขาเรียกว่าอุปสมบทก็ได้ช่วยเหลือสังคมก็ได้นะคะนะเดินทางไปไหนช่วงนี้แคล้วคลาดปลอดภัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตานะคะ การเงินนะคะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ การเงินดีนะคะ ใครรอคอยการเงินก้อนใหญ่อยู่ มีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ บางคนได้จากผู้หญิงผิวขาวนะคะนำความสำเร็จมาให้ หรือวันนี้การค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนพวกกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ10 ดาบนะคะ ได้เงินมาก็มีบ้างนะคะ รายจ่ายนะคะเขาเรียกว่าซ่อมแซมโน่นพังนี่พัง รายจ่ายก็มันก็ต้องมีอยู่แล้วนะคะ เกี่ยวข้องกับงานอาวมงคลนะคะ ช่วงนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับงานบุญงานกุศลนะคะ บางคนไปร่วมงานศพนะคะ บางคนไปเยี่ยมคนป่วย ไปเยี่ยมคนไม่สบายนะคะ การงานนะคะมีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ ในทิศทางที่ดีได้ด้วยนะคะ บางคนนะคะอาจจะเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ การทำวีซ่าการเดินทางไกลนะคะ ตอนนี้นะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีประสบผลสำเร็จนะคะ รวมทั้งจะมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะ งานนะคะออนไลน์โซเชียลโดดเด่นนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองนะคะ มีโอกาสพักผ่อนร่วมกันกินทานอาหารร่วมกันนะคะ หรือว่ามีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักทางออนไลน์โซเชียลเป็นพ่อไม้เป็นแม่ไม้นะคะ โชคลาภจะมีโชคมีลาภนะคะ จากการเสี่ยงดวงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชค ใครเดินทางไปวัดนะคะ หรือว่ามีโอกาสเสี่ยงเซียมซีสามารถนำเลขจากเซียมซีมาเสี่ยงโชคได้นะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข5901นะคะ5901ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ6เหรียญนะคะช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะบางคนมักจะหมดไปกับบุตรหลานบริวารนะคะมักจะหมดไปกับคนในครอบครัวนะคะหรือมีโอกาสเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะช่วงนี้นะคะทำบุญให้ทานนะคะบริจาคทานนะคะก็ได้ด้วยนะคะนะการเดินทางนะคะด้านของการงานนะคะจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวารนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะ เดวิลนะคะ มีโอกาสเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรนะคะช่วงนี้กลางค่ำกลางคืนตามผับตามบาร์นะคะริ้งดื่มสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ได้ด้วยนะคะการเงินช่วงนี้ก็บางคนก็มักจะหมดไปกับกิเลสนะคะนะริ้งดื่มนะคะหรือว่าเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คนวันจันทร์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ต้องระวังนะคะอาจจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบเราได้นะคะจะมาในรูปแบบไหนเราก็ต้องระวังเราก็ต้องรอบคอบนะคะในรูปแบบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ต้องระวังก็ต้องรอบคอบนะคะนะมีโอกาสก็เรียกว่า เจอกันในสถานที่อโคจรก็มีโอกาสไปเจอคนที่มีเจ้าของนะคะแล้วก็บอกเราว่าเป็นโสดนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะมีโอกาสไปเจอคนที่ถูกอกถูกใจมีโอกาสเสียเนื้อเสียตัวนะคะนับแต่มันเป็นความรักที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะความรักที่มันเขาเรียกว่า ฉับฉวยนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะหมายเลขบัตรประชาชนนะคะจะให้โชคนะคะ คนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข6015นะคะ6015ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คน วันอังคาร สามดาบนะคะคนวันอังคารวันนี้นะคะจะทำอะไรต้องไม่ใจร้อนนะคะต้องระวังคำพูดของตัวเองนะคะนะคำพูดของเรานะคะอาจจะไปทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าความใจร้อนความอารมณ์ร้อนนะคะพวกสามดาบนะคะพูดไปบ่นไปนะคะนะบางคนก็ด่าไปก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ The Hierophant นะคะจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วยเหลือนะช่วงนี้นะคะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะบางคนมักจะเกี่ยวข้องกับวัดนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะการให้ทานการบริจาคทานไปสวดมนต์ไปนั่งสมาธินะคะก็ได้ด้วยนะคะหรือเขาเรียกว่าช่วยเหลือสังคมนะคะบางคนนะคะเป็นที่ปรึกษาให้กับคนโน้นคนนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ มีดวงเดินทางนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับการงานนะคะงานทางด้านประเภทการพูดการคุยการติดต่อการเจรจาการสื่อสารนะคะประเภทเซลล์เล็กเซลล์ใหญ่นะคะประเภทที่ต้องใช้คำพูดนะคะโดดเด่นนะคะหรือว่ามอเตอร์ไซค์แท็กซี่นะคะงานทางด้านประเภทนี้ยังมียอดเงินเข้ามานะคะด้านของการเงินเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะราชินีเหรียญ นะบางคนมีโอกาสได้รับเป็นเงินก้อนนะคะนะบางคนก็เกี่ยวข้องกับ อสังหาริมทรัพย์ก็จะได้ดีด้วยนะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ ส่วนทางด้านของสุขภาพนะคะใครที่ดูดบุหรี่นะคะหรือว่าดื่มน้ำเมาช่วงนี้นะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับ ระบบทางเดินหายใจหายใจติดขัดเจ็บคอมีเสมหะ ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่ มีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะมาจากแดนไกลนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคนะคะใครเสี่ยงเซียมซีเอาเลขจากเซียมซีมาเสี่ยงโชคได้นะคะส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข3500นะคะ3500นะคะ ต่อไปคนวันพุธ คนวันพุธนะคะสเตรนนะคะถึกอึดอดทนนะคะช่วงนี้นะคะนะมีงานอาจจะมีงานใหญ่ๆเข้ามาให้เราต้องรับผิดชอบหรือเขาเรียกว่าความรับผิดชอบนะคะในสิ่งต่างๆนะคะช่วงนี้อยู่ในหน้าที่ของเราหมดเลยนะคะแต่คนวันพุธแก้ไขได้นะคะเคลียร์ได้นะคะรับผิดชอบได้นะคะเพราะเป็นคนเก่งเป็นคนที่มีความสามารถนะคะผู้หญิงแกร่งผู้ชายแกร่งนะคะหรือบางคนเขาเรียกว่ามีโอกาสทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างนะคะนะการเดินทางการติดต่องานการประสานงานนะคะด้านของการงานยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะคะเรียกว่าธุรกิจส่วนตัวนะคะยังไปได้ยังมีลูกค้านะคะยังมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าใหม่ๆยังเข้ามาอุดหนุนอยู่นะคะหรือว่าใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะการสมัครการสอบการแข่งขันนะคะหรือน้องๆหนูๆนะคะก็จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะ6ดาบนะคะทุกอย่างเป็นไปตามกาลเวลานะคะไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดรอคอยสิ่งใดนะคะ ทุกอย่างจะเป็นไปตามเขาเรียกว่าเวลาจะแก้ไขไปในสถานการณ์ที่ดีขึ้นช่วงนี้มีดวงเดินทางไป ในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะบางคนไปกินไปทานอาหารทะเลก็ได้หรือมีดวงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะแต่ก็จะไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่าเดิมนะคะสุขภาพระวังเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้แล้วก็ผื่นคันบางคนปวดหลังนะคะปวดกระดูกสันหลังได้ด้วยเหมือนกันนะคะความรักมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันพักผ่อนร่วมกันนะคะความรักเขาเรียกว่าคนที่มีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองกันไปนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรัก มาจากแดนไกลนะคะบางคนข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ โชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข8066 8066ต่อไปคนวันพฤหัส คนวันพฤหัส1ถ้วยอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสกินเยอะนะคะ จะกินจะทานอะไรเรียกว่าอร่อยไปหมดนะคะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีโอกาสที่ดีเข้ามาให้นะคะ7ดาบนะคะนะการเงินก็มักจะหมดไปกับกิเลสนะคะจะกินจะทานอะไรนะคะจะใช้จะจ่ายอะไรมักจะ ไม่ได้วางแผนนะคะเรียกว่าเดินช้อปปิ้งก็ไปเจอสิ่งที่ถูกอกถูกใจก็ตัดสินใจ ซื้อแบบกระทันหันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะการเงินต้องรัดเข็มขัดนะคะช่วงนี้นะคะเรียกว่ารายจ่ายค่อนข้างจะเยอะนะคะ The Lover นะคะนะงานทางด้านประเภทบริการร้านอาหารนะคะงานทางด้านประเภทที่ต้องใช้คำพูดนะคะความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะงาน เรียกว่าออนไลน์โซเชียลพวกนี้ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะคะนะสองดาบเกี่ยวข้องกับออนไลน์นะโซเชียลนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนสัญญาเก่าๆกำลังจะหมดลงสัญญาใหม่ๆนะคะกำลังจะ เซ็นสัญญาใหม่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่โน้ตบุ๊กใหม่นะคะระวังโทรศัพท์มือถือตกแตกตกหล่นมีเหตุให้ต้องซ่อมแซมสูญหายได้ด้วยเหมือนกันมีโอกาส การโดนลักเล็กขโมยน้อยช่วงนี้ต้องระวังของสูญของหายการโดนลักเล็กขโมยน้อยนะคะได้ด้วยนะคะรวมทั้งระวังจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบมาหลอกมาลวงได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะช่วงนี้นะคะความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ นะก็ มีบางสิ่งบางอย่างบางคนมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองบางคนปกปิดเรื่องการเงินนะคะแอบยักยอกเงินแอบซ่อนเงินหรือมีบางอย่างที่ยังไม่เปิดเผยหรือบางคนแอบมีกิ๊กแอบมีคนแอบส่องแอบมองที่ไม่ใช่คนรักของตัวเองอยู่หรือเปล่าบางคนเขาเรียกว่ามีกิ๊กทางออนไลน์โซเชียลก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะช่วงนี้ต้องระวังต้องรอบคอบนะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดช่วงนี้นะคะจะมีคนเข้ามานะคะบางคนอยู่ในห้วงของความรักเพิ่งเจอเพิ่งจะปิ๊งแต่นะคะเราต้องระวังนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่าช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาหลอกมาลวงเราได้มีเจ้าของแล้วก็บอกเราว่าเป็นโสดหรือเรียกว่ามีบางอย่างปกปิดหรือเรียกว่า คุยมากกว่า1คนก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะหมายเลขโทรศัพท์จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข1762นะคะ1762นะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์9เหรียญคนวันศุกร์การเงินดีค่ะจะได้รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะวันนี้จะมีเม็ดเงินเข้ามาการค้าการขายนะคะหรือว่าใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะมีโอกาสไปกินไปทานอาหารทะเลมีโอกาสเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลหรือไปในสถานที่ติดน้ำใกล้น้ำนะคะนะบางคนก็มีดวงโยกย้ายปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะที่อยู่ที่อาศัยได้ด้วยเหมือนกันนะคะนั้นคนวันศุกร์ไม่ว่าเราจะกังวลสิ่งใดคาดหวังสิ่งใดกาลเวลานะคะจะแก้ไขสถานการณ์นะคะไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ8ถ้วยนะคะนอนน้อยพักผ่อนน้อยตื่นเช้านอนดึกนะคะนะช่วงนี้ต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะโดยเฉพาะใครที่ต้องออกเดินทางตากลางค่ำกลางคืนนะคะระวังพวกความดันวิงเวียนศีรษะพวกไมเกรนนะคะนะเราก็ต้องพักผ่อนให้เยอะๆนะคะหรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ ติดเข้ากะก็ได้นะคะนะเราก็ต้องเรียกว่าต้องดูแลสุขภาพนะคะการเงินดีคนวันศุกร์นะคะ ราชินีเหรียญ9เหรียญนะคะเรียกว่าการเงินนะคะ จะมี โชคมีลาภได้รับข่าวดีนะคะการค้าการขายก็เรียกว่าจะคล่องขึ้นนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักก็ บางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะนะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันอยู่กันคนละที่อยู่กันคนละกะเข้ากะสวนทางกันก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะถูกอกถูกใจนะคะมาจากแดนไกลนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะหรือแต่สำหรับบางคนเขาเรียกว่ายังรอคอยคนรักเก่าอยู่นะคะยังไม่ปล่อยวางกับอดีตได้ด้วยนะคะโชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีหมายเลข9680นะคะ9680นะคะ ต่อไปนะคะคนวันเสาร์ คนวันเสาร์ โอ้ Devil คนวันเสาร์ Devil ขึ้นมาเขาเรียกว่ากิเลสนะคะ นะใครเป็นโสดก็อยากมีกิ๊กนะคะอยากกินอยากดื่มอยากเที่ยวช่วงนี้นะคะอยากสังสรรค์อยากเฮฮาปาร์ตี้ตามผับตามบาร์คาราโอเกะได้ด้วยนะคะนะก็มีโอกาสนะคะที่จะไปเกี่ยวข้องกับกลางค่ำกลางคืนนะคะดึกดึกดื่นดื่นนะคะริ้งดื่มนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือบางคนก็หวยหุ้นการพนันนะคะ ปั่นสล็อตก็ได้นะคะ อัศวินเหรียญใจใหญ่ใจถึงช่วงนี้นะคะคนวันเสาร์นะคะเขาเรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียอยากจะได้นะคะนะอยากได้รถใหม่อยากเปลี่ยนรถใหม่อยากรีไฟแนนซ์รถใหม่อยากลงทุนนะคะก็เป็นไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสลงทุนนะคะบางคนก็เกี่ยวข้องกับธุรกิจบางคนก็เปลี่ยนรถใหม่ซื้อรถใหม่รีไฟแนนซ์รถใหม่ก็ได้ด้วยนะคะ จะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่กัลยาณมิตรใหม่ๆนะคะคิงดาบนะคะ มุ่งมั่นแข็งแกร่งนะคะ จะทำอะไรต้องทำให้ได้ต้องทำให้สำเร็จ ช่วงนี้มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะ มองโดยภาพรวมแล้วคนวันเสาร์นะคะ การงานดีนะคะ รับผิดชอบดีนะคะ หรือว่าการเงินนะคะ การเงินก็ดีนะคะเขาเรียกว่าใจใหญ่ใจถึงใจกว้างนะคะรายจ่ายอาจจะเยอะนิดนึงก็เพราะว่าความใจใหญ่ของเรานะคะ บางคนก็เกี่ยวข้องกับ การลงทุนก็อย่างที่บอกนะคะนะเปลี่ยนรถใหม่ นะคะ ซื้อรถใหม่ก็ได้นะคะ ลงทุนธุรกิจก็ได้ริ้งดื่มสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ได้เลยนะคะ ช่วงนี้เขาเรียกว่าการเงินมักจะหมดไป กับความอยากจะได้มักจะหมดไปกับกิเลสนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบคนที่ถูกอกถูกใจมาจากแดนไกลนะคะ โชคลาภนะคะ หมายเลข ยวดยานพาหนะนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24หมายเลข5000 5000 นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ